สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ สิบ นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel นะคะ วันนี้กลับมาพบกันในวันพฤหัสบดีฝนยังคงทำหน้าที่คอยหาเรื่องราวคดีดังๆมาฝากให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกัน ซึ่งเมื่อก่อนหน้านี้นะคะ ฝนนำเรื่องราวของ ฆาตกรนะคะ ที่เป็นฆาตกรต่อเนื่องมาฝาก วันนี้ฝนก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าในโลกของวงการบันเทิง วงการภาพยนตร์นะคะ ก็มี เจ็ด คดีฆาตกรรมโหดที่กลายมาเป็นตำนานภาพยนตร์ แล้วก็ถูกสรรสร้างถ่ายทอดบนจอฟิล์ม ให้หลายๆคนได้รับชมกัน แต่หารู้ไม่ว่าพล็อตเรื่องนั้นนะคะ เดิมทีก็มาจากเรื่องจริงนั่นเองค่ะ วัตถุดิบชั้นดีนะคะ ที่ผู้สร้างหนังฮอลลีวูดโปรดปรานนั้นก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์จริง โดยเฉพาะเหตุการณ์สุดสะเทือนขวัญเหลือเชื่อชวนติดตามนะคะ ซึ่งผู้สร้างเองก็รู้ดีว่าเรื่องราวที่พัฒนาจากเรื่องจริงเหล่านี้นั้นจะเป็นจุดขายที่เรียกความสนใจจากผู้คนได้อย่างดีเลยทีเดียว คำว่าฆาตกรต่อเนื่องนั้นก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งที่เกิดขึ้นจริง แล้วก็บรรดาเหล่าผู้สร้างหนังเนี่ยก็ไม่ค่อยพลาดโอกาสเหล่านี้ที่จะหยิบยกมาพัฒนาเป็นภาพยนตร์ วันนี้ฝนก็นำเรื่องราวของ เจ็ด ฆาตกรต่อเนื่อง แล้วก็กลายมาเป็นภาพยนตร์นะคะ ให้ใครหลายๆคนได้ศึกษาได้เรียนรู้ผ่านการรับชมภาพยนตร์นั่นเอง เหตุการณ์แรกนะคะ เกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ที่เมืองเกนสวิตค่ะ ซึ่งตามฉายาฆาตกรนะนะคะ ก็คือฆาตกรคนนี้ฆ่าเหยื่อที่สุดสลดมากๆ เพราะว่าเหยื่อของเขาส่วนใหญ่จะเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยฟลอริดาที่กำลังเอ่อร่ำเรียนอยู่นั่นเองนะคะ ณ วันหนึ่งค่ะ ในรั้วมหาวิทยาลัยที่นักศึกษากำลังเข้าเรียนชั้น เอ่อ ต่างๆกันเนี่ย หลังจากที่ปิดเทอมใหญ่ในช่วงฤดูร้อนเพิ่งสิ้นสุดลงนะคะ ฆาตกรรายนี้มีชื่อจริงว่า แดนนี่ โรลลิงค่ะ ซึ่ง เอ่อ เรื่องราวของเขาคนนี้นั้นก็ไม่ทราบสาเหตุจูงใจนะคะว่าเขาทำการฆ่าเหยื่อต่างๆนั้นไปเพื่ออะไร แต่ดูจากเหยื่อแล้วคาดว่าแดนนี่นั้นจะพิสมัยการฆ่าเด็กวัยรุ่นเป็นพิเศษ และเขาก็เริ่มจัดการกับเหยื่อสองรายแรกนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ปี หนึ่งเก้า เก้าสิบ โดยเด็กผู้โชคร้ายเป็นนักศึกษาใหม่สองคนที่ชื่อว่าซอนยาลาสันและคริสติน่าโพเวลนะคะ โดยนายแดนนี่นั้นคงจะย่ามใจกับผลงานสังหารแรกของเขา จึงไม่รอช้าที่จะลงมือกับเหยื่อรายที่สามในวันถัดมา นักศึกษาผู้โชคร้ายรายนี้มีชื่อว่าคริสตาฮอยค่ะ แน่นอนค่ะว่าเมื่อฆาตกรโหดอยู่ดีๆก็โผล่มาก่อคดีสะเทือนขวัญ ก็เป็นเรื่องที่สร้างความแตกตื่นให้กับผู้คนและเรื่องราวของแดนนี่นั้นก็กลายเป็นข่าวดังไปทั่วเมืองนะคะ นักศึกษาทั้งเมืองบางรายกลัวถึงขั้นว่าหนีออกจากเมืองไปเลยก็มี ส่วนที่ยังอยู่ก็นอนไม่หลับกันเพราะกลัวฆาตกรโหดรายนี้ ก็ต้องป้องกันด้วยการนอนร่วมกันหรือนอนรวมๆกับบุคคลอื่นในครอบครัว หรืออาจจะมีการจับกลุ่มเพื่อนมาช่วยกันระแวดระวัง แต่ก็ยังมีนักศึกษาที่พลั้งเผลอนะคะ ตกเป็นเหยื่อของแดนนี่นั้นอีกในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม แดนนี่ลงมืออีกครั้งจัดการเหยื่อถึงสองรายในวันเดียวกัน รอบนี้ถึงคราวเคราะห์ของเทสซี่ พอลเลส และแมนนี่ ทาโบดาค่ะ ซึ่งเกมสังหารของแดนนี่นั้นยุติอยู่ที่ห้าราย หลังจากนี้เอ่อก็เงียบหายไป อาจจะเพราะเขาหนีการตามล่าตัวหรือผู้คนที่ระแวดระวังตัวมากขึ้น ทำให้แดนนี่นั้นไม่สามารถลงมือได้อีก แดนนี่ก็ถูกรวบตัวได้นะคะ ในเดือนถัดมาวันที่ เจ็ด กันยายน หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ถูกคุมขังอยู่ สี่ ปี จนเข้ารับ เอ่อ กระบวนการพิจารณาคดีในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ศาลตัดสินให้แดนนี่นั้นมีความผิดจริงทุกกระทง เขาถูกประหารชีวิตด้วยการฉีดยาในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมปี สองพันหก เรื่องราวสะเทือนขวัญของแดนนี่โรลลิงนั้นกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เควิน วิลเลียมสันนะคะ นักเขียนที่ดัดแปลงบทภาพยนตร์ชื่อดังนะคะ ต่างๆมากมายเนี่ย หยิบยกเรื่องราวของแดนนี่นั้นมาสร้างแล้วก็ถ่ายทอดออกมาในรูปแบบของหนังในเรื่อง Scream ค่ะ โดยเฉพาะเหยื่อในหนังนะคะของเอ่อภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากฆาตกรต่อเนื่องนะคะ อย่างแดนนี่สังเกตเห็นได้ว่าในหนังนั้น นักศึกษาล้วนๆเลยนะคะ ที่ตกเป็นเหยื่อแล้วก็ เอ่อเป็นนักศึกษาที่อยู่ในวูดโบโลนะคะ เมืองที่มีความสงบสุขจำลองขึ้นให้อยู่ในแคลิฟอร์เนีย แล้วอยู่ดีๆฆาตกรต่อเนื่องเนี่ยก็ปรากฏตัวออกมาจนเกิดความแตกตื่นโกลาหลกันไปทั้งเมือง ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ก็เป็นภาพยนตร์สะเทือนขวัญสยองขวัญที่ประสบความสำเร็จ มีภาคต่อตามมามากมาย จนหยุดไปในภาคที่สี่ เพราะความนิยมลดลงนั่นเอง อีกเรื่องนึงนะคะ เรื่องนี้เนี่ยฝนได้นำมาบอกเล่าเป็น episode แยกแล้วนะคะ เป็นคดีที่ประเทศที่เรารู้สึกว่าเจริญก้าวหน้าทางวัฒนธรรม และวิทยาการอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ย เชื่อไหมคะว่าก็ยังมีความเชื่อผูกพันหรือความคิดเกี่ยวกับคนที่ถูกผีเข้าผีสิงกันอยู่ และกระบวนการไล่ผีโดยพระหรือบาทหลวงผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์หลายต่อหลายครั้งด้วยกันนะคะ เรื่องราวเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องของแอนนิริส มิเชล เป็นหญิงสาวที่เป็นต้นเหตุของภาพยนตร์ค่ะ เธอเกิดเมื่อ หนึ่งเก้าห้าสอง ในเมืองไรฟิงนะคะ ประเทศเยอรมนี เธอเติบโตมาในครอบครัวที่เคร่งครัดในศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิก ทำให้เธอนั้นถูก จำกัดบริเวณอยู่ภายในบ้าน จะได้ออกไปพบเจอผู้คนแต่ละครั้งแต่ละคราเนี่ย แม่ของเธอให้ออกไปสัปดาห์ละสองครั้ง ซึ่งก็ต้องออกไปพร้อมกับพ่อแม่และพี่สาวเท่านั้น เมื่อเข้าสู่วัยรุ่นนะคะ เธอเนี่ยก็ต้องได้รับความทรมานจากอาการลมชัก แพทย์ก็วินิจฉัยว่าเธอนั้นเป็นโรคลมบ้าหมู จนอายุ สิบแปด ปีอาการของเธอก็แย่ลงเรื่อยๆ เธอต้องกินยาอยู่เป็นประจำเพื่อบรรเทาอาการลมชัก และยาเหล่านี้ก่อให้เกิดอาการข้างเคียง ทำให้เธอนั้นเริ่มเห็นภาพหลอน และเริ่มมีอาการซึมเศร้า มีความคิดที่จะฆ่าตัวตาย พ่อและแม่ของเธอนั้นจึงส่งเธอไปพักรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลจิตเวชการรักษาผ่านไปนานนับปี แต่ก็ไม่มีแนวโน้มว่าอาการของเธอจะดีขึ้น บวกกับเธอนั้นก็ไม่กล้าเดินผ่านภาพพระเยซู และไม่ยอมดื่มน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ถึงตอนนี้แล้วพ่อและแม่ของแอนนาลิสก็เริ่มคาดเดาว่าลูกสาวของเธอน่าจะโดนผีสิงผีเข้านะคะ สมควรที่จะใช้พระมาไล่ผีแทนการรักษาด้วยแพทย์และยาในแผนปัจจุบัน พ่อแม่ติดต่อไปยังโบสถ์ค่ะ ขอให้บาทหลวงมาไล่ผีให้ แอนเนริส แต่ทางโบสถ์ก็ไม่เห็นชอบด้วยปฏิเสธมาถึงสองครั้ง แต่กลับเป็นท่าน บิชอฟนะคะ เป็นหัวหน้าของบาทหลวงเนี่ยแหละค่ะ ที่เห็นชอบกับวิธีการไล่ผีให้กับแอนเนริส และเป็นจุดเริ่มต้นพิธีกรรมที่กินเวลายาวนานถึง สิบ เดือนมีการทำพิธีไล่ผีกับแอนนาลิส หกสิบเจ็ด ครั้ง เราไม่รู้ชัดเจนหรอกนะคะว่าระหว่างการทำพิธีนั้น ได้มีการลงไม้ลงมือกับเธอหรือได้ใช้ความรุนแรงกับเธอมากเพียงใด แต่เป็นใครที่เจอการทำพิธีการยาวนานขนาดนั้น ก็ต้องบอบช้ำทั้งจิตใจและร่างกายเป็นธรรมดา ผลก็คือแอนนาลิสเริ่มไม่กินข้าวและไม่ดื่มน้ำแต่พ่อกับแม่ก็ยังเชื่อมั่นว่าเป็นผลมาจากดวงวิญญาณที่สิงสู่ลูกสาวของเธอ จนสุดท้ายสุดท้ายนะคะ แอนนาลิสก็ขาดสารอาหารแล้วก็ตาย ตำรวจเข้ามาสอบสวนถึงสาเหตุที่แท้จริง ก็ ส่งผลให้พ่อและแม่รวมถึงบาทหลวงสองคนถูกตัดสินให้มีความผิดในข้อหาฆ่าคนตายโดยประมาท คดีนี้ยังโยงใยไปถึง ค่ะ ศาสนจักรบรรดาพระผู้ใหญ่ที่ออกมายอมรับภายหลังว่าพวกเขาไม่คิดว่าแอนนาลิสจะโดนผีเข้าจริงๆหรอก แต่เธอน่าจะมีอาการทางจิตมากกว่าโดยเรื่องราวของเธอนะคะก็ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ในเรื่อง The Exorcism of Emily Rose นะคะ เรื่องราวเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกับความเป็นจริงเลยนะคะ แล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเป็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จทางด้านรายได้ ทำเงินไปสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านเหรียญนะคะ จากทุนสร้างเพียงแค่ สิบเก้า ล้านเหรียญเท่านั้นเองค่ะ อีกเรื่องนึงนะคะเป็นเรื่องของ เอ่อเอ็ดกรีนค่ะ ถ้าเทียบฆาตกรต่อเนื่องทั้งหมดรายนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นฆาตกรโรคจิตที่สุด ด้วยกิจกรรมที่บรรจงทำกับศพได้หลุดโลกเกินจินตนาการเลยทีเดียว เอ็ดกรีนนะคะ เกิดในปี หนึ่งเก้าศูนย์หก แล้วก็เติบโตมาในครอบครัวของชาวไร่นั่นเองค่ะ แม่ของเอ็ดนั้นเลี้ยงดูเขาแบบใกล้ชิดเหมือนไข่ในหิน ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับเด็กวัยรุ่นคราวเดียวกันในละแวกบ้าน โดยเฉพาะมนุษย์เพศหญิงนั้นแม่เน้นย้ำว่าพวกเธอล้วนบาปหนา ยกเว้นแม่เท่านั้น เอ็ดไม่ควรคบหากับใคร คำสอนนี้นะคะ ก็ตอกย้ำให้เอ็ดนั้นเป็นลูกชายที่เติบโตแล้วก็ไม่เคยมีการคบหาหรือเรียนรู้จักกับผู้หญิงรอบข้างเลย จนในปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ค่ะ พ่อของเอ็ดก็ตายด้วยอาการโรคหัวใจ สืบเนื่องมาจากปัญหาแอลกอฮอลิซึม ทำให้กิจการของฟาร์มนั้นตกเป็นภาระของแม่และลูกชายทั้งสองคน แต่คนที่รับภาระหนักที่สุดนั่นก็คือเฮนรี่ที่ต้องทำงานอื่นๆเพื่อหารายได้เสริมมาช่วยครอบครัว ทำให้เขานั้นมีปากมีเสียงกับแม่อยู่บ่อยครั้ง และเอ็ดก็จะเข้าข้างแม่เสมอถึงแม้ว่าบางครั้งแม่จะเป็นคนผิดก็ตาม ในปี หนึ่งเก้าสี่สี่ เฮนรี่นะคะก็ตายเพราะถูกไฟคลอกในแปลงข้าวโพด มีพยานนะคะบอกว่าเห็นเอ็ดนั้นอยู่กับเฮนรี่ไม่นานก่อนหน้านั้น ทำให้เกิดข้อสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นฝีมือของเอ็ดที่สังหารเฮนรี่ เพราะเขาชอบมีปากเสียงกับแม่ แต่เฮนรี่ก็ตายไป เขาก็จะได้อยู่กับแม่เพียงสองคน ภายในปีถัดมานะคะก็เอ่อออกันธานะคะก็ป่วยด้วยโรคเส้นเลือดในสมองอุดตัน ทำให้เธอนั้นเป็นอัมพาตแล้วก็ตายในปีนั้น เรียกได้ว่าแม่แล้วก็น้องของเขานะคะจากไป การจากไปของแม่นั้นสร้างความโศกเศร้าให้กับเอ็ดเป็นอย่างมาก ด้วยเหตุนี้นะคะก็เลยเกิดเป็นผลกระทบต่อสภาพจิตใจของเอ็ดเรื่อยมา กิจกรรมวิปริตของเอ็ดนะคะเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งเก้ เก้าสี่เจ็ด เมื่อเขาคิดถึงแม่มาก เขาเลยไปขุดหลุมฝังศพ แล้วเอาร่างของแม่นั้นกลับบ้าน แต่กลายเป็นศพหญิงรายอื่น ซึ่งเอ็ดเข้าใจผิดคิดว่าเป็นร่างของแม่ เอ็ดลอกผิวหนังทั้งตัวออกจากศพมาเย็บเป็นชุดหนังมนุษย์ และเขาก็เอามาสวมใส่เป็นเหมือนเสื้อผ้า สวมบทเป็นแม่ดำเนินชีวิตอยู่ในบ้าน มีการทำงานนะคะ แล้วก็ก็คือมีพฤติกรรมคล้ายๆกับเป็นแม่ตัวเอง ในขณะที่เขานั้นสวมใส่ชุดหนังมนุษย์นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เอ็ดไม่เพียงแค่ขุด ศพมาแค่ศพเดียวนะคะ เขาเริ่มขุดศพอื่นๆในละแวกบ้านมาทำชุดเพิ่มด้วย ส่วนเหยื่อฆาตกรรมของเอ็ดนั้นเริ่มตกเป็นข่าวนะคะ ในปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด เมื่อบอนิส วอร์เดนนะคะ เจ้าหญิงของร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างได้หายตัวไปจากร้านในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน แต่เอ็ดทิ้งเบาะแสสำคัญคือเขาเข้ามาที่ร้านเมื่อช่วงตอนเย็นก่อนหน้า แล้วก็ได้พบกับแฟรงค์ลูกชายของเบอร์นิส เอ็ดบอกกับเขาว่าจะกลับมาที่ร้านอีกครั้งในเช้าวันรุ่งขึ้น เพื่อมารับสารต้านการเยือกแข็ง เอ็ดจึงกลายเป็นผู้ต้องสงสัยตำรวจขอเข้าตรวจค้นที่พักของเอ็ด แล้วก็พบภาพสยดสยองนั่นก็คือร่างของเบอร์นิสนั้นถูกตัดศีรษะแล้วก็ห้อยหัวลง ยิ่งกว่านั้นค่ะ ตำรวจยังเจอชิ้นส่วนมนุษย์ที่พอประเมินได้ว่าเอ่อน่าจะถูกรวบรวมมากกว่า ห้าสิบ คน และยังมีชิ้นส่วนร่างกายที่ประกอบเป็นร่างไม่ได้อีกหลายชิ้น ที่เอ็ดล้วนขุดขึ้นมาจากสามสุสานในเมือง นั่นก็คือเขาขุดเอาซากศพขึ้นมาไม่พอนะคะ แล้วก็นำมาเย็บเป็นชุดที่เป็นหนังมนุษย์นะคะ แล้วก็มีการฆ่าเหยื่อเพื่อนำหนังเนี่ยมาสร้างด้วยแม้ว่าเอ็ดนะคะจะเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ไม่ได้มีผู้โชคร้ายตกเป็นเหยื่อมากนัก แต่เหตุการณ์เรื่องราวของเขานั้นก็เป็นที่ล่ำลือและเล่าขานต่อๆกันมายาวนาน ก็เพราะว่าวิธีที่เขาทำกับศพนั้นช่างวิปริตยิ่งนักค่ะ ด้วยเหตุนี้ค่ะบรรดานักเขียนนะคะจึงหยิบเรื่องราวของเอ็ดเนี่ยมาเป็นต้นแบบในการเขียนนิยายแล้วก็เป็นบทภาพยนตร์หลายต่อหลายเรื่องนะคะ ที่โด่งดังจนกลายมาเป็นหนังคลาสสิกนั่นก็คือเรื่อง Psycho นะคะที่เริ่มต้นมาจากการเป็นนวนิยายในปี หนึ่งเก้าห้าเก้า จากนั้นอภิมหาผู้กำกับอย่างอัลเฟรด ฮิตคอกนะคะก็หยิบมาทำเป็นภาพยนตร์ในปี หนึ่ งเก้าหกศูนย์ แล้วก็สร้างรายได้อย่างมากมายเลยทีเดียว สำหรับวันนี้นะคะ รายการ สิบ นาทีคดีดังก็คงต้องหมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้ อย่างไรก็ตามกลับมารับฟังกันได้ใหม่ใน episode หน้านะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆไล่เลียงกันอีก ยังมีอีกหลายคนเลยทีเดียวจะเป็นเรื่องราวอีกใดนั้นก็ติดตามรับฟังกันได้ใน episode ปิดท้ายวันพรุ่งนี้ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ